เดี๋ยวอ่านโจทย์ให้นะข้อสี่บอกว่าท่อระบายน้ำท่อนหนึ่งเนี่ย ฮะท่อระบายน้ำก็คือแบบท่อสีฟ้าฟ้า พี วี ซี เคยเห็นใช่ไหม นะฮะท่อน้ำอ่ะ นะครับบางบ้านอาจจะเป็นสีเหลือง เออเรารู้ไหมว่าสีฟ้ากับสีเหลืองต่างกันยังไงครับไอ้ท่อน้ำอ่ะ
ได้นะครับ
เคยเคยสังเกตท่อน้ำใช่ไหมมันมีสองสีคือสีฟ้ากับสีเหลือง สองสีนี้ต่างกันยังไง
ไม่รู้
บ้านส่วนใหญ่ใช้สีฟ้าไม่ค่อยมีบ้านไหนหรอกใช้สีเหลืองอืมแต่เราเคยเห็นท่อสีเหลืองไหม
เอ่อ ไม่แน่ใจ
หรอเคยเห็นท่อน้ำไหมท่อน้ำสีฟ้าเคยเห็นไหม
เคยเห็นอยู่นะครับ
เออ ทั้งสีฟ้าและสีเหลืองเนี่ยเป็นท่อ พี วี ซี ครับ เอาไว้ใส่น้ำข้างในได้ครับ แต่สีฟ้าสำหรับน้ำดื่มได้ครับ ส่วนสีเหลืองเนี่ย สำหรับน้ำทิ้งฮะ หรือสำหรับเอาไว้อื่นๆครับเช่นร้อยสายไฟเข้าเข้าไปในท่ออะไรเงี้ยจะใช้ท่อสีเหลืองได้อืมหรือบางทีใช้ท่อสีเทา นะครับ เพราะนั้นโดยส่วนใหญ่แล้วท่อที่เราเห็นนะมันมักจะเป็นท่อน้ำ แล้วด้วยความง่ายเนี่ย ก็ไม่ ช่างเขาก็ไม่ไม่สนใจหรอกว่าน้ำทิ้งหรือว่าน้ำดื่มอ่ะ เพราะบางทีเราก็ไม่รู้ใช่ป่ะเราก็ใช้สลับกัน ดังนั้นท่อน้ำทั้งหมดก็เลยกลายเป็นสีฟ้าเป็นส่วนใหญ่ครับ นี่คือที่มาว่าท่อน้ำทำไมต้องสีฟ้า นะ เอาล่ะ ท่อระบายน้ำท่อนหนึ่งเนี่ยยาวสิบเอ็ดเซนอ่ามีรูปมาให้แต่ว่าในรูปไม่ได้เขียนรายละเอียดให้เนาะเพราะนั้นพี่จะเขียนให้นะครับ ยาวสิบเอ็ดเซน ตรงนี้คือสิบเอ็ดเซน โอเคอ่านต่อ วัดเส้นผ่านศูนย์กลางภายในเนี่ยและภายนอกได้แปดและสิบเซนตามลำดับโอเค เพราะนั้นภายในและภายนอกได้แปดและสิบเซนเพราะนั้น R เล็กก็คือ R เล็กก็คือสี่แล้วก็ R ใหญ่ก็คือห้าถูกไหมครับ อ่ะอ่านโจทย์ต่อ จงหาปริมาตรของวัสดุที่ใช้ทำท่อครับโจทย์ข้อนี้ต้องการให้เราหาปริมาตรครับ ขีดไม่โดน โจทย์ข้อนี้ต้องการให้เราหาปริมาตรครับจบ เอาล่ะ ที่เหลือพี่ไม่พูดแล้วอ่ะเชิญ ว่ามาครับ อ่ะทำยังไงว่ามาเลย
ก็ ปริมาตรเท่ากับ สองพาย r กำลังสอง r ใหญ่กำลังสองลบ r เล็กกำลังสอง เพราะฉะนั้นก็คือสองคูณสามจุดหนึ่งสี่สี่คูณห้ากำลังสองลบสี่กำลังสองครับ
ใจเย็น ลืมคูณ h เปล่า
อ๋อ h ด้วยครับ
อ่าเพราะนั้น พี่อยากให้น้องอธิบายใหม่ไม่ไม่เอาปริมาตรเท่ากับอันนี้เอาปริมาตรเท่ากับอะไรก่อนเอาเป็นคำพูดก่อนปริมาตรเท่ากับ พื้นอะไร พื้นที่ ฐาน คูณอะไร
พื้นที่ฐานคูณสูง
ใช่แล้วแล้วน้องค่อยบอกเมื่อกี้มาอ่ะเมื่อกี้พื้นที่ฐานคือ
สองพาย r ใหญ่กำลังสองลบ r เล็กกำลังสอง
สูงคือ
สูงคือสิบเอ็ดครับ
คำถามคือใช่ไหมดูให้ดี
เอ่อ คูณ h
พื้นที่ฐานมันเป็นอะไรครับ
พื้นที่หน้าตัด
ใช่มันเป็นโดนัทฮะ เพราะนั้นไอ้วงใหญ่เนี่ยมันคือสูตรของวงใหญ่คืออะไรครับ
สูตรของวงใหญ่ก็คือ สองพาย อาร์ เอช
เฮ้ยไม่ไม่เกี่ยวกับ h ป่ะ สูตรพื้นที่
สองพาย R
สอง พาย r r ใหญ่ถูกป่ะแล้ววงเล็กล่ะ
สองพาย R
เล็ก ถูกไหม
ครับ
ใช่เหรอครับ สอง พาย r เป็นสูตรอะไรครับเส้นรอบวงหรือพื้นที่ครับ
พื้นที่ผิว
ใจเย็น อันนี้ไม่ได้พูดถึงพื้นที่ ผิวอะไรเลยแต่ว่าพี่กำลังพูดถึงโดนัทหรือว่าพื้นที่วงกลม สอง พาย r ใช่สูตรพื้นที่วงกลมไหมครับ สอง พาย r เป็นสูตรอะไรครับเอาจริงๆแล้ว
สองพาย อาร์เป็น หาตัวที่รอบวง
เออเขาไม่เรียกว่าพื้นที่รอบวงเขาเรียกว่าอะไร
เส้นรอบวง เส้นรอบวง
เส้นรอบวงเออสอง พาย r คือหาเส้นรอบวง แล้วสูตรหาพื้นที่จริงๆคือสูตรอะไรครับ
พาย อาร์กำลังสอง
ใช่ โอเคไหม เพราะนั้นตกลงอันนี้น้องจะเอาสอง พาย r หรือเอา พาย r กำลังสองกันแน่ครับ เห็นสีม่วงที่พี่ขีดเปล่ามันผสมกันอยู่สองอย่างเห็นเปล่า
ครับ
น้องจะอันไหนกันแน่ฮะ
พาย อาร์กำลังสองเลยครับ
อ่า พาย r กำลังสองมันต้องได้อยู่แล้วครับเพราะสูตรมันเป็นอย่างนั้นคือไม่มีเลขสองโอเคไหม โอเคไหม ทันไหมเนี่ยงงไหม
ห้าสิบ
เออเพราะว่าเราไม่ได้พูดถึงเส้นรอบวงนะแต่ว่าเราพูดถึงพื้นที่พื้นที่ของอะไรโดนัทซึ่งพื้นที่โดนัทคือพื้นที่วงนอก ลบพื้นที่วงใน เพราะนั้นณจุดจุดนี้พี่จะกากบาทเส้นรอบวงตรงนี้ทิ้งไปเดี๋ยวน้องจะสับสน โอเคไหม เดี๋ยวพี่กากบาททิ้งไปแล้วพี่จะเหลือแค่พื้นที่ก็คือ พาย r กำลังสองนะครับ เสร็จแล้วก็คิดเลขครับ พายคือ ยี่สิบสองส่วนเจ็ดใช่ป่ะ r ใหญ่เท่าไหร่ฮะ ห้าใช่ป่ะห้า ห้า ยี่สิบห้า ลบ r เล็กคือสี่ สี่สิบหก คิดเลขนี้ออกมา เอ่อ ยี่สิบห้าลบสิบหก คูณสิบเอ็ด คูณยี่สิบสองหารเจ็ด คำตอบคือ สามร้อยสิบเอ็ด จุด หนึ่งสี่ หน่วยเป็น ลูกบาศก์เซน จบ นะฮะ โอเคไหม อ่ะล่อไปก่อนแล้วเดี๋ยวพี่ขอเวลาทบทวนเรื่องของ เอ่อพื้นที่แล้วเส้นรอบวงอีกทีเพราะรู้สึกว่า เรายังงงๆอยู่